I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็ใกล้สิ้นปี สองศูนย์สองสาม แล้วนะคะ เป้าหมายที่นุ้งหนิงตั้งไว้ว่าจะสร้างร่อง สิบเอ็ด ของปี สองสาม ก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องเลยค่ะ ก็เลยจะมาฮึดสู้เริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นเป้าหมายของปีหน้าค่ะ ใครสนใจก็นะคะ ตามนุ้งหนิงมาเลยค่ะ นี่หนิงอายุก็จะใกล้ที่จะได้เงินคนชราแล้วนะคะ ปีหน้าก็ห้าสิบแปดแล้วค่ะ ถ้าเรายิ่งหยุด อืม ขี้เกียจออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อเราก็จะฝ่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นุ้งหนิงก็โชคดีค่ะ คุณสามีเขาเอาเครื่อง Smith Machine ตัวนี้นะคะ มาวางไว้ในบ้าน ก็เลยได้โอกาสค่ะ เดินไปเดินมาก็ผ่านไปผ่านมาชุดไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ พยายามออกให้ได้วันละนิดละหน่อยก็ยังดีนะคะ ก็จะจริงจังอีกสักรอบสักตั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเป็นกำลังใจให้นุ้งหนิงนะคะ ต่อไปก็จะขอลงคลิปการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อกระตุ้นตัวเอง และช่วยเป็นกำลังใจให้คนอื่นๆที่ยังหุ่นไม่ดีนะคะ ยังไงก็เพื่อสุขภาพค่ะ ไม่ต้องสวยมาก ไม่ต้องร่องมาก สิบเอ็ด มาก ซิกแพคมาก กล้ามเยอะ กล้ามโตนะคะ แต่เอาแค่สุขภาพเราโอเค ไม่เป็นภาระใครก็ดีแล้วค่ะ ใครที่มีเครื่องออกกำลังกายที่บ้านแบบอื่นนะคะ ที่ทิ้งไว้ตากผ้าไว้ก็ขุดขึ้นมาเถอะค่ะ อย่าปล่อยให้มันเปล่าประโยชน์นะคะ สุขภาพเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ นุ้งหนิงก็เป็นโรคหัวใจอยู่นะคะ ออกกำลังกายมากไม่ได้ แต่ก็ต้องสู้ค่ะ หนิงก็จะทำท่าที่เราถนัดนะคะ หนิงจะถนัดโยคะแอโรบิกเนี่ยค่ะ ก็เอามาผสมผสาน ไม่ได้แบบเป็นนักเล่นกล้ามจ๋าในฟิตเนสมีเทรนเนอร์เก่งๆ ถ้าถูกต้องอะนะคะ เราก็เอาที่เราสบายตัว เราได้ยืดได้เหยียดก็พอแล้วค่ะ เพราะงั้นใครที่ดูแล้วแบบจะมาดราม่าว่านี่เล่นก็ไม่ถูกท่าเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องนะคะ ป้าแก่แล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็โอเคแล้วอะค่ะ แค่ได้ขยับขยับนะคะส่วนใหญ่หนิงก็จะปิดท้ายจบด้วยการคูลดาวน์ด้วยการโยคะเล็กๆนะคะ ก็จะทำท่าเนี้ยค่ะ ทำท่าง่ายๆพวกนี้ค่ะ ให้มันได้ยืดขายืดแข้งอีกสักรอบหนึ่ง ท่านี้หนิงทำบ่อยค่ะ หนิงว่ามันเออมันก็ได้พวกเอวร่องสิบเอ็ดดีนะคะ มันแต่ต้องเกร็งท้องสักหน่อยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เล่นลูกน้ำหนักบ้างค่ะ ข้างละกิโลก็พอแล้ว เอาตามกำลังของเรานะคะ ไม่ต้องแบบกล้ามใหญ่มาก ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ทุกท่าก็คือช่องน้องหนิงเลยชื่อช่องชวนขยันและขยับอะค่ะ เพราะว่าขยับก็คือขยับร่างกาย ขยันก็คือขยันออกกำลังกาย ขยันทำงานบ้าน ขยันทุกอย่างอะค่ะ เพื่อให้เราได้แบบแอคทีฟอะนะ แล้วส่วนใหญ่เป้าของหนิงก็คือจะต้องเดินให้ได้ประมาณวันละ หมื่นเก้าพัน ให้ได้ ซึ่งมันได้อยู่แล้วค่ะ เพราะหนิงรดน้ำต้นไม้ ทำงานสวนอะไรพวกนี้ค่ะ เยอะค่ะ มันก็จะได้ไปโดยธรรมชาติแบบสนุกสนานและมีความสุข ก็ขอให้ทุกคน ตั้งเป้านะคะ แล้วไปถึงเป้านั้นให้ได้พร้อมๆกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายนะคะ เพราะการสร้างกล้ามเนื้อมันต้องใช้โปรตีนให้ถึงด้วยค่ะ แล้วของหนิงก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง อันนี้น้องเขาเพิ่งแนะนำมาก็เลยลองซื้อมาทานค่ะ มันเป็นตัวช่วยสร้างกล้ามเนื้อหลังอาการออกกำลังกาย แต่น้องหนิงไม่ได้ขายนะคะ อันนี้ก็แค่แนะนำเพื่อนๆมีตัวไหนที่คิดว่าดีก็ไปหาซื้อเอาค่ะ นะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบเลยแบรนด์ไหนก็ได้เลือกเอาตามใจนะคะ แต่หนิงจะถนัดแบรนด์นี้ค่ะ เชื่อมั่นในแบรนด์นี้